สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ Great Depression คืออะไรนะครับทำไมกำลังจะมาถึงบ้านเราเลยนะครับ คือหลายท่านนะครับที่ติดตามช่องนี้นะครับได้ยินคำว่า Great Depression เนี่ยก็อาจจะงงนะครับมันมีความสงสัยนะว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับและมีสาเหตุที่แท้จริงมาจากอะไร และจะป้องกันนะครับไม่ให้มันเกิดขึ้นได้หรือไม่หรือจะ ออกจากสภาวะ Great Depression เนี่ยนะอย่างสันติได้หรือไม่โดยไม่ต้อง นะเกิดความขัดแย้งและสงครามเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมานะครับในสมัยมหาสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับ Great Depression นะครับคือสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำซบเซาเมื่อเทียบกับสภาวะเศรษฐกิจนะครับที่ควรจะเติบโตไปตามคาดการณ์ที่ควรเป็นไปของมันนะครับตามศักยภาพ ยกตัวอย่างนะครับเช่นจีนเนี่ยนะ ที่เคยมีคาดการณ์การเจริญเติบโต GDP ที่ 10% นะครับ เมื่อทุกวันนี้นะครับได้เติบโตต่ำกว่าคาดการณ์มาอยู่ที่ราวๆ 5% คือเกิดสภาวะ depression นะครับ แต่หากนะยังลากยาวนานไปหลายๆปีไปจนถึง10 ปีนะครับและการเติบโตเนี่ย เรียกว่าต่ำแบบเนี้ยหรือเติบโตต่ำลงกว่านี้นะครับไปเป็น 4% 3% 2% 1% ก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Great Depression นั่นเอง ซึ่งไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเกิด GDP ติดลบแต่อย่างไรนะครับซึ่งสิ่งนั้นเราเรียกว่า recession นะหรือการถดถอยทางเศรษฐกิจ สาเหตุที่แท้จริงนะครับของ depression หรือ Great Depression เนี่ยนะครับ นะหรือการเติบโตที่ต่ำกว่าคาดการณ์ศักยภาพหรือทิศทางแนวโน้มนะของประเทศหรือของโลกเนี่ยนะครับ มันก็คือพฤติกรรมนะครับการลงทุนการกินใช้บริโภคนะที่เป็นไปตามคาดการณ์นะที่มันควรจะเป็น แต่ความจริงที่เกิดขึ้นนะครับมันผิดพลาดคาดเคลื่อนไปจาก นะความคาดการณ์ นะครับ ที่มันควรจะเป็นนั่นเอง นะหรือว่าทิศทางแนวโน้มที่มันควรจะเป็นนั่นเอง นะจากสิ่งที่คาดคิดไม่ถึง เช่นนะครับอาจจะมีโรคระบาดใหญ่ เกิดสงครามใหญ่เกิดภัยพิบัติใหญ่ทางธรรมชาติเป็นต้นเนี่ยนะครับ และเมื่อการลงทุนการกินใช้บริโภคนั้นเนี่ย นะมันเกิดขึ้นมาจาก การใช้เครดิต การสร้างหนี้สินนะครับคือการเอาเงินในอนาคตมาใช้เนี่ย มันก็จะทำให้บุคคล องค์กร นะครับ หรือว่าบริษัท นะครับแล้วก็รัฐหรือประเทศเนี่ยติดกับดักหนี้สินได้ครับ และเมื่อบริหารจัดการไม่ได้นะครับมันก็จะเกิดการล้มละลาย การเจ๊ง การผิดนัดชำระหนี้ นะมันก็สามารถทำให้นะบุคคลเหล่านี้เกิดสภาวะจิตตก นะป่วยซึมเศร้า นะป่วยจิตได้เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าสภาวะ depression ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับ การจะป้องกัน Depression หรือ Great Depression เนี่ย ก็ต้องไม่ให้ตนเองนะครับตกไปอยู่ในสภาวะที่ติดกับดักหนี้สิน ส่วนการออกจากสภาวะ Depression หรือว่า Great Depression เนี่ยนะครับ อย่างสันติเนี่ยก็คือการรู้จักเข้าใจและยอมรับความจริงที่มาที่ไปของ นะครับ Depression หรือ Great Depression เนี่ยครับซึ่งอาจจะต้องนะยอมล้ม ยอมเจ๊ง ยอมล้มละลายนะครับ ยอมเจ็บนั่นเอง หรือการปรับตัวและพฤติกรรมให้สอดคล้องตามความเป็นจริงของสภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำกว่าศักยภาพนั้น ด้วยการใช้ชีวิตนะครับที่ต้องหารด้วย 2 3 หรือ 4 เป็นต้นนะครับ นั่นคือการประหยัด มัธยัสถ์ นะใช้จ่ายตามหลักพอเพียงครับ อยู่แบบสภาวะกบจำศีลเนี่ยเป็นต้น แต่หากนะครับยังดื้อรั้นนะครับนะหาทางออกเนี่ยด้วยความไม่รู้จัก ไม่เข้าใจ และไม่ยอมรับความจริง แต่ใช้ความหลงและความเห็นแก่ตัวจัดเนี่ยในการเอาตัวรอดแล้วนะครับ นะมันก็ยากนะครับที่จะออกจากสภาวะ Great Depression เนี่ยอย่างสันติได้นะ เพราะอะไรครับเพราะความหลงนั่นเองนะความขัดเคืองความที่ไม่สามารถทนต่อสภาวะบีบคั้นที่ต้องใช้ชีวิตนะที่ย่ำแย่ลงนะที่หารด้วย 2 3 4เนี่ย มันก็จะนะ พยายามดิ้นรนเอาตัวรอดนะครับนะตามความหลงของตัณหา นะมันก็จะเกิดความขัดแย้งและสงครามนะครับนะเพื่อเกิด สิ่งที่เราเรียกว่า Great Reset นะแต่เป็นการนะ Great Reset แบบไม่ใช่สันติ มันก็จะเกิดความขัดแย้ง แย่งชิง ช่วงชิง นะครับเพื่อเอาตัวรอดนั่นเอง นะสุดท้ายก็ นะเรียกว่าจะเกิดสภาวะ นะ Great Reset แบบ สงครามได้ เหมือนเช่นที่เคยเกิดมาในสมัยมหาสงครามโลกครั้งที่2นะครับก่อนที่จะฟื้นกลับมาสู่การเติบโตปกตินะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ